กลับมาแล้วครับสามแยกปากหวานครับ
ขอบคุณบิ๊กโคล่านะครับ อร่อยมากซ่าสดชื่นนะฮะ ไม่มีคาเฟอีนนะครับ
ครับผม
บอกได้เลยว่านี่เป็นการจัดรายการที่ลำเค็ญเหลือเกิน
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
ลืมเอาหูฟังมา
อ๋อ
อ๋อ
ใช้หูฟังของกลาง
เป็นยังไง
แม่งต้องนั่งจับแจ็คตลอดเวลาเลย ติดบ้างไม่ติดบ้าง
ดังข้างเดียวด้วยอันนั้นผมรู้
ครับ คอกแคกคอกแคก
ห้องจัดแล้วนี่มูลค่าสิบล้าน
อ๋อ
มันแพงตรงไหน
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่แพงตรง
ยังต้องนั่งจับแจ็คกันแบบนี้
ครับตอนนี้ใน เอส เอ็ม เอส มีเทศกาลหลายอันส่งมาแล้วผมชอบนะ
เลือนทั้งนั้นผมบอกได้เลย
นี่ฮะเทศกาลยิงเป้าดีดเง่าตูดนะฮะ <laughs> ไอ้นี่
ขอให้โดน ขอให้ได้
เออ
ขอให้โดน
เออ
นะครับ เทศกาลเต้นกระจายสายอุตลุดพิมพ์ยาย่าสมาชิกใหม่ค่ะ
อ
อ
เอื อ
ม
ม
นะครับเทศกาลปลากล้วยสุกครับ ต้องกล้วยสุกด้วยนะครับบ้านอยู่กำแพงเพชรกล้วยเยอะครับ
อ๋อดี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 
เทศกาลเตะดีเจให้ซ่าดนทีนโถ
อืม ครับ
อ้าว
วอนให้เจ็บซะแนว
เออเออนะครับ
แม่
อ่าเทศกาลรวมพลบริจาคเลือดโอ้โห
เออโห
ออกทรงทำบุญเลยนะเนี่ย
ทำบุญทำบุญนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่า
นั่นน่ะสิครับ แต่ถึงขนาดอย่าเอาเลือดมาสาดกันนะฮะ อย่างนั้นมัน
ฮะ
ครับ
ไม่ดีนะครับ
โอ้สาดเยอะเลยนะฮะช่วงนั้นสาดเป็นแกลลอนแกลลอนเลยนะฮะ
ครับผม
ฮะ
ผมดีเจอั๋นภูนาถครับ
ครับ ครับผมผมเอกผมนี่เจเอกกี้นะฮะ
อ่าตายละ
เอกแกอัมและเอกกี้เขาอยู่เดอะสตาร์โถ่เอ้ย
เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอโอ้คนรู้หมดเลย
เออ
ผมเป้วิศวะแล้วกัน
เออ ครับ
เออ เยี่ยม
ไอตีนี่อยู่นานแล้วล้มมันซะหน่อย
ครับครับ
ครับ เมื่อกี้มีคนบอกเทศกาลกระทืบคนหัวสีครับนะ
โอ้โ
ครับ
อ้าวเฮ้ย
หขอให้ไปเลยนะฮะ ประ ประเพณ ประเพณีปีใหม่เมืองนะครับ
ในสดกับเราเดี๋ยวก็
ครับ
ครับผม
เออ มา
มีคนบอกว่าพูดคำเมืองมากไปฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
ครับ
ถูกต้อง
อีกสายบอกว่าพูดคำเมืองแล้วน่ารักจังเลย
ยังไงเด เออเอาไง
ครับ
คำถามคือกูจะฟังใครดีวะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
ชมกระดาษในปริมาณเท่ากันเลย
อ่ะ ครับผมเอ่อ
ครับ
วันสงกรานต์ที่เชียงใหม่นะครับนะครับ
อืม
เขาก็เรียกว่าประเพณีปีใหม่เมียงนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่วันสังขารล่องหรือ สิบสาม เมษายนนะครับก็ทำความสะอาดบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลกัน
อืม ครับ
แล้วก็มีวันเนาหรือวันเน่าวันที่ สิบสี่ นี่ห้ามด่าทอใครว่าร้ายนะฮะ
คืออะไรฮะ อ๋อโอ้โหนี่ฮะ
เจอใครมา
เพราะว่า
ป้อยใส่นี่เบื่อเลย
เออ อย่าไปด่า อย่าไปด่า
อ๋อ
เพราะว่าจะทำให้โชคร้ายตลอดปีครับ
ครับ
อ๋อ
ครับผม แล้วก็วันพญาวันหรือว่าวันเถลิงศกนี่ชาวบ้านจะแต่งตัวทำบุญตื่นแต่เช้าตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ไปรดน้ำดำหัวขอขมาญาติผู้ใหญ่
อืม
ส่วนวันปากปีนี่คือ สิบหก เมษาครับ ชาวบ้านจะพากันไปรดน้ำเจ้าอาวาสตามวัดต่างๆ
ปากปี
เพื่อขอขมาแล้วก็คารวะนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีวันปากเดือนครับวันปากเดือนเนี่ยนะฮะ
อืม
ชาวบ้านจะ เอ่อ ส่งสิ่งต่างๆออกไปนะฮะ
อืมอืม
นะครับ เพื่อ เอ่อ ปิดฉากประเพณีสงกรานต์ล้านนาครับผม
อ๋อเหมือนปล่อย
มีรดน้ำเจ้าวาดด้วยนะฮะ
ครับครับมีด้วย
มีรดน้ำเจ้าอาวาสด้วย
แหม่เจ้าวาดหรือต้นไม้ฮะ
มีด้วย ครับครับหมายถึง
อย่าลืมพรวนเจ้าวาดด้วย
ครับครับ
ลดลดน้ำดำหัวครับนะครับ
แต่ เจ้าอาวาสรดน้ำดำหัวครับ
ครับ ครับ
ครับผม
อ๋อ
อืมนะครับ
อ่า สงกรานต์แปลกๆแหวกแนวก็ยังมีอย่างเช่นปาร์ตี้โฟม
อ่า
เออ เดี๋ยวเขาจะมีกันแล้วปาร์ตี้โฟมนะที่กรุงเทพ
ครับครับอันนี้ตามโรงแรมพัทยานี่ก็มี
อ่าพัทยาก็มี
พัทยาก็มีนะฮะ
หาดใหญ่มิดไนท์นะครับเป็นสงกรานต์ที่
ครับ
อ่า อ่า หาดใหญ่สงกรานต์เลยจะมีการจัดกิจกรรมสงกรานต์
ครับ
เดี๋ยวก็มีการราดน้ำในยามกลางคืน
ครับ โอ้ครับ
ที่ถนนตระเนห้านุซอน แล้วก็ถนนนิพัฒน์อุทิศรามนะ
อืม
ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นถึงห้าทุ่ม
ครับ
เทศกาลนี้ก็มีมาแล้วตั้งแแต่ช่องห้าช่องช่องห้าที่เจ็ด
โอ
มันเป็นคน้ที่ไหนวะเนี่ย
ครับผม
ทำไมมันเอาหมดเลยวะ
ครับผม
เกิดที่ไหน
ทั้งอีสานเลยฮะพี่ป้องทั้ง
ครับผม
ครับครับ
อีสานนะฮะ
อ่า
มีสารมีไหมฮะ
ทั้งอีสาน
อีสานอีสานมันยังไม่มีสำหรับ
ไม่มาโชว์
ครับ
ประเพณีนี้
ภาษาด้วยนะฮะทั้งอีสานนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เอาอันนี้ดีกว่าฮะ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นทางภาคตะวันออก
อ่าอ่า
ก็สงกรานต์อุ่มสาวลงน้ำที่ชลบุรีนะฮะที่เกาะสีชังนะฮะ
ครับ เออ
ก็จะมีการแข่งขันเรือกระทะมีการชักเขยอมีมวยตับนะมวยตับตับเลย
อ๋อหมูตั้ม
มีปลาลูกดอกนะฮะ
ครับครับ
แข่งตะกร้อหลอดห่วงมีการแสดงดนตรีมีประเพณีอุ่มสาวลงน้ำก็ขอ
เออครับ ครับ
โทษฮะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเคยเป็นลิเกเหรอครับ
ให้เตรียมตัวกันให้ดี
ครับ
ไปทุกไปทั่วเลย
ไปทุกภาคเลย
ย้ายวิกไปทั่วแหละ
อ่า
ครับผม
เออ
มีมีสงกรานต์น้ำแร่ด้วยนะอ่า
ครับ โอ้โหมีระดับนะเนี่ย
มีระดับของจังหวัดระนองเลย
ที่ไหนฮะ
โอ้ระนอง
ครับ
ระนองนี่
ระนอง
คนระนองนี่เขาไม่พูดได้กันรุนแรง
ครับผม ไม่รุนแรงมาก
อ๋อ
ครับพอปะร่อมปะแรมแบบ
อืม
แค่พอทองแดง
ครับผม
ใจเดียวนั้น
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นเป็นเมืองน้ำแร่เลยที่มี
อันนี้จะบายมาก
ครับ
น้ำแร่คุณภาพติดอันดับต้นๆของโลกสาดกันหน้าใสตัวเงาวับเลย
อ๋อ อืม
ครับ
<laughs>
สงกรานต์ร่องเรือสาดน้ำนี่ที่อันนี้ที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน
โอ้ไอ้ไอ้นี่
อ่
ตาหลิ่งจันนี่
balance balance ต้องดี
า
ตาหลิ่งจันนี่พูดอย่างไรตาหลิ่งจัน
เออ คนตลิ่งชันพูดไง
คนคนกรุงเทพ
<laughs> เหรอ
คนตลิ่งชันครับผม
อ๋อคนเทพ
อ๋อ
แต่พูดปุ๊บเราต้องว้ายตลอด
ทำไมฮะ
เพราะว่าตลิ่งชันน่ะ
อ๋อกลัวตกขึ้นมา
ตกน้ำอะ เอาปล่อยผ่านนะครับผมพวกนี้นะ ครับผม
ไอ้นี่ก็ทาง
เออเออ
ครับผมอันนี้ก็เล่นมันไม่บรรยะบรรยังเลย
ซุยไอ้นี่ก็ซุยไปเรื่อยเลย
ครับ
เอออ่ะตอนนี้มีหนึ่งสายมาแล้วฮะนะฮะกับสามแยกหวานของเราเนี่ยน้องมิ้วยินดีรับสู่สามแยกปากหวานครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนี่น้องน้องมิวน้องมิว
ปิดพัดลมก่อนไหม
น้องมิว
เมล เมล เมล
น้องมิว
เมลซ้อนอะไรอยู่ป่ะลูก
คะ
เมลอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่แถวบ้านค่ะ
ให้น้องมิวนี่เลือกเวอร์ชันที่อยากจะคุยเลยได้ทุกภาษาเลยนั่น
อ๋อ เออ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 อยากคุยภาษาอะไร
เออ
แต่ภาษาใต้
อ้าวอ้าวโอ้คนตายเนี่ย
อ๋อ พี่น้องอยากแรงภาษาใต้ครับ
อืม
เอ่อตามตามน้องเลยว่า
น้อง น้องสาวนี่คนที่ไหนอ่ะ
เออ
คนคนภาคกลางค่ะ
คนปากกลาง
อ๋อ
แล้วทำไมถึงชอบภาษาใต้นี้
ก็เพราะพี่พูดไง
อ๋
อ๋อว่าพี่พูด
อ๋อ
จริงๆแล้วมีให้เลือกหลายเวอร์ชันเวอร์ชันแรกคือภาษาใต้
อ เออเออ
อืม
เวอร์ชันที่สองนี่คือคือภาษาเหนือ
แล้วมี
เออกำเมียงเลย
เออเออ
เวอร์ชันที่สามนี่คือภาษาตะวันออก
สาม
ภาษาตะวันออก
อ๋อ
เวอร์ชันที่สี่นี่อีสาน
ครับผม
อีสานอ่าอ่า
ส่วนเวอร์ชันที่ห้านี่คือเมา ถ้าน้องอยากเมานี่น้องให้พูดกับพี่
<laughs> เออ อันนี้ทุกทุกทุกภาคทุกภาคเป็น
อันนี้
เออ
หมดนะ
ได้พี่ได้เลยน้องจะให้น้องเลือกอีกดีเลยเอาอะไรอย่างไงนั้น
ได้ได้หมด เออ
เออเออ
เออ
ฮะ
อ่า
ถ้าน้องไม่เลือกนี่พี่จะเลือกให้น้องนี่
เออ
เอาภาษาตะวันออกค่ะ
ภาษาตะวันออก
อ่าครับ โอ้ย
โอ
โอ้ยยากสุดเลย
้ยากเว้ย
พี่โป่งนะ
เออเออ อ่ะ
อ่า
พี่พี่โป่งต้องพูดนี่ระยองนี่
พี่ป้อง เออ
ก็ต้องเอ่อคุยภาษาระยองกับน้องนี่ เอออยากให้มีประเพณีสงกรานต์แบบไหนนี่
แบบด่าคนได้อะค่ะ
ด่าคนได้นี่
ด่าคนโอ
โอ
อันนี้
้
แบบไป้แล้ว
ทำไมใจ
ผมนี่พอภาษา
ด่าเลยอะ
ภาษาตาดนี่ผมพอได้เกีย
เออภาษาเออ
เออยังไงยังไง
พูดแล้วลองลงว่าเฮีย
นี่นี่ เออ
อ๋อ
ตลอดเลย
ลงว่าเฮีย
อ๋อยังไง
ทำไมทำทำทำไมถึงเราถึงอยากจะให้
ไง
ด่ากันเกีย
เออ
เพราะอะไรเกีย
เออ
ก็แบบประมาณว่า ก็หนูมีรุ่นพี่คนหนึ่งใช่ปะแบบ
อืม
อ๋อ
มาด่าหนูแบบลับหลังเงี้ยหนูก็เลยอยากไปด่าลับหน้ามันอ่ะ
เออ โอ้โห
อ๋อปกติน้องคนนี้
ด่ารับหน้า
เป็นไงว่าด่ารับ
นี่
อืม
หน้า
ผู้ต้องด่าลับหลังรุ่นพี่ตลอดแก
อืมอืม
เออ
ก็เลยอยากจะอยากจะให้มีเทศกาลแกเพื่อจะได้ด่า
อืมอืม
อืม
ต่อหน้าแก
เดิน
เออ
เดินไปนี่เนี่ยด่ากันเงี้ยเงี้ยทั้งวันเลยเนี่ย
เออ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 
อ๋อถ้า
ไม่
อืม
เกิดจะด่า
ฮะ
ไม่ได้ด่าว่าเอี้ยเอี้ยอย่างงี้ใช่
ไม่
ด่า
ปะก็
ไม่ไม่ไม่ไอ้ด่าเงี้ยเงี้ยหมายถึงว่าด่าเงี้ยเงี้ยหมายถึงว่าด่าอย่างงี้เนี่ยทุกวันเลยนะ
ว่าอะไรเอาเอาว่าอะไร เออ อ๋อ
ใช่แต่นี่เป็น
โอ้
เป็นภาษาระยองแก
อ๋อระยองจะออกเงี้ย
คุยยากอ่ะ
ก็เลยต้องลงเอี้ยๆ
เงี้ย
อืม
ไปเลย
อืมอืมอืม
คุยยากเงี้ย
ก็ก็คุยก็ด่าแบบอีหน้ากระเพาะแพะแบบ
โอ้ยด่ากระทอกแค่
อ้วน
อ๋อแต่ห้ามหยาบห้ามหยาบใช่ไหมฮะ
อ๋อคำหยาบแต่คำ
อ๋อ
หน้ากระเพาะแพะ
ด่าน่ารักน่ารัก ไอ้ไส้ติ่งมัวอย่างงี้เออ
เออไปตายหินหนอนจกไปอะไรอย่างงี้
เออ
เออไออยากใหญ่
เออเออ
อืมเออเออเออ
เออ เออ ไอ
เออไอท่อไอเสีย
เออโอ้ย
เออไอไอไอกระไอกระทงแห้งเออ
บาดเจ็บ โอ
เออ
้
เออเออ
ไอ
ยคนก็ต้องมาเก็บกันด้วยนะ
ไอหน้าหนังสือพิ
อื
เออ
มพ์อ่ะเอ
เออเออ
อ
อ
เออ
ไอหม้อต้มตด
โอ
เอ
อื้ มอีเห็ด
ย
อ
สดไอหนังหน้าไก่
เอ
ไอตึกแถวไม่มีคน
นี่
อ
เช่า
เออ
ไอวัชพืช
เออเออ
ไอรองเท้าแตะหูขาด
เอ
เอ
อ๋อด่าเอาอย่าง
อ
อ
นี้เลยใช่ไหมฮะอ่ะแล้วถ้าหนูเกิดหนูเจอรุ่นพี่น้องมิ้วเจอรุ่นพี่คนนั้นน้องน้องมิ้วจะบอกว่าอะไรมั่งฮะ
เออ เดินมาละอืม อืม
อีอีอ้วนอีอีหน้าไส้เดือนหนอนหน้า
เออเออ
ห้าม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 มีอีสิห้าม
เหมือน
เออเออไม่ได้ไม่ได้
มีอีห้ามมีอะไรที่ดูหยาบหยาบสิ
เออ
คุณไส้เดือนหนอน
อุ๊
เออ
อ๋อคุณเส้นนอน
นี่นี่เดี๋ยวนะ ใน Facebook นี่ คุณแมนคุณแมนรุด
เออ
แมนรัต
แมนรัดแมนรัด
แมนรัดแมนรัด
คุณแมนรัตบอกว่า
เออ
ซิมีเพี้ยนเป็นคนอีสาน
เออ
ครับ
แต่ว่าบ่ได้
ทำไม
เพราะว่าแค้นด่วน
เอาทำไมอ่ะ
<laughs>
แล้วมันว่าวเขาใช้ปากไม่ใช่เหร
เ
เ
อ
ออ
ออว่าใช้ปากนะเออ
เออ
เอ้คุณแมนรัดเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าฮะ
เออ เออ เออเออ
มิวแล้วเราจะคิดถึงมิวเกีย
ครับผม อ่ะขอบคุณมิ้วน
เออขอบคุณมิ้วนะ
ขอบคุณมาก
ะ สวัสดีคร
ค่ะ
เออเออัเออเออ
บเออนี่ก็เป็นเทศกาลด่านะแต่ว่าห้ามด่าคำหยาบนะเออ
ครับ คำด่าคำหยาบด่ากันน่ารักน่ารักนะ
อยากเมาอีกแล้ว
ไอ้ปลวก
เออ
ใครรับ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
รับสายสายนี้
อ่ะรับสายรับสาย
ให้พี่พูดหน่อยเฟ
ฮัลโหลลูกหยีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกเย
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวลูกหยีคุยกับอ่าเน็กเซี่ยงชุนนะครับ
เออเออเออ
เชิญเลยครับลูกหยีครับ
ลูกหยีได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
อยากให้มีเทศกาลอะไรน้องสาวบอกพี่เฟเดี๋ยวพี่พี่จัดให้
เขียน เขียนกลอนในห้องน้ำค่ะ
เขียนก่อนในห้องน้ำ เอาอย่างนี้
มันทำยังไงวะ
ถึงพี่จะเมาเนี่ยพี่ก็เข้าถึงภาษา
เออเออเออ
เออ
ไหนลองบอกก่อนมาหน่อยเฟ
เออมีไหม
ไม่ชอบอย่าใกล้ชิดไม่คิดอย่ายิ้มหวานไม่รักอย่านั่งนานโปรดสงสารคนรออีกที
ไอ้โหเฟี้ยวเงาะมากเลย
เอออุตส่าห์ไปเอามาเลยเออ
เออแล้วปกติแล้วเราเออ
มีคนบอกเขียนนะผมไม่กล้าเข้าห้องน้ำนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
เออเออทำไมอ่ะ
ไม่ใหญ่อย่าเบ่ง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
เราก็เช็คขนาดก่อนเลย
ไม่เก่งอย่าเกา
ยเออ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 
เออไม่เก่งอย่าเกาเราก็แบบ
เออเออ
เราก็ประมาณนึงนะ
ประมาณหนึ่งได้ไหม
เบ่งก็ไม่ได้อ่ะ
ต้องปล่อยไหลออกเอง
คุณ เออ
ปล่อยออกด้วยแรง
ปล่อย
เออ
ธรรมชาติ
ออกด้วยแรงธรรมชาติใช้แรงโน้มถ่วงเลยนั่งนานเลย
เออโอ้ นั่งนานเลยแหละกว่าจะมาอย่างนั้นน่ะเออ
ครับผม รักแรกมันแยกยากรักมากมันยากแยกรักเธอเป็นคนแรกใจแยกมันคนยาก
เออ เออ
อ่านเพลินมากอ่ะ
พี่แล้วก็มีอันหนึ่งอะเขียนเบอร์อะ
มีอะไรอีก
เออ
อ่า
พอเขียนเบอร์บอกว่าจริงใจมีเวลาให้บ้านใหญ่ติดแอร์
เออ
อ๋อจริงใจมีเวลาให้บ้านใหญ่ติดแอร์เขียนเบอร์ไว้เลยศูนย์แปดหนึ่งมีคิดถึงเนี่ยโทรมา
ครับ
มือกดไลค์ใจกด
อ๋อ
love
เออ
อ่า
ถูกต้อง แม่สุดยอดนะฮะ
โอ
อ่าดีรับไว้พิจารณา
้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องสาวไว้
อ่าอ่าอ่ะ
ผมถามหน่อยว่าแล้วจะต้องตั้งห้องน้ำกี่ห้องถึงคนจะออกมาเป็นเทศกาลกันอย่างนี้
ครับ เออเออ ห้องน้ำแถวไหนมีแนะนำไหมเออ
เออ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 
ก็ ห้องน้ำเหรอคะ
อืมอืม
แล้วมันไม่โยงกันเหรอแบบสมมติว่าพื้นที่มันหมด
เออ
โยงลูกศรต่ออ่านห้องข้างๆมีเหรอ
มีมี มี
มีไหมโอ
แล้วหนู้ตามอ่านไหมฮะ
แล้วแล้วไอ้
แล้วหนูตามอ่านไหมฮะ ไปอ่านไหม
แล้ว
ไปอ่านกับเขาด้วยเหรอ
ตามตาม
ตู
โลกจิต
โอ้คือต้องต้องหดก่อนต้องขมิบทิ้งก่อน
ผม
โอ้ย
บางทีบางทีขมิบไม่เป็นคนขี้เหนียวขมิบไม่ขาด
ฉูดฉูดไหม
ไม่ขาด
ฉูดเต็ดก่อนไหม
พี่ไม่เข้าใจว่าว่าเขียนได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ
มัน
เออ
เหรอ
แล้ว
อ่านห้อง
มันห่างมากเลยมัน
โอ้โห
ข้างๆ
เขียน
เออเออขมิบไม่ขาด
ผมบอก
อืม
ผมบอกได้
นี่ตีต้นขาเลยนะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลยนะ
<laughs> ไอ้บ้า
ไอ้คนเขียนเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอ้
พี่บอก
เออ
คนตามอ่านนี่สิผมว่าแกไม่ธรรมดานะลูกหยี
ไอ้นี่แหละไอ้ตัวเนี้ยแหละ เออ เออ
บางห้องน้ำห้องน้ำบางปั๊มส่วนมากเป็นห้องน้ำปั๊ม
เออ
ครับอ่า
อ่าห้องน้ำปั๊ม
พี่เข้าไปโอ้โห
ห้องน้ำปั๊มห้องน้ำปั๊ม
มันเขียนกันซะไม่เห็นลายไม้เลย
อืม ครับ
เออแล้ว
แน่นตะพื้ตะเพอเลย
แล้วพวกนี้ลิฟิตนี่ต้องพกเยอะนะโอ
ครับ โอ้เลยเออเอาไป้ลบของคนอื่น
เออเออหลายหลอด
ใช้บางที
เออ
หลายหลอด
ใช้ลิฟิต
เออ
ใช้กาม้า
เออเออ
ใช้สีฟาเป
อืม
เออ
ใช่
โอ้หลายอย่าง
บางทีใช้ขี้ด้วยนะบางที่นะผม
ใช้
โอ้โ
เคยเห็น
ขี้อ่ะ
หไม่ไหวแล้วครับคุณเหมืองฮะ
เออใช้ขี้เขียน
ครับผมครับผม
<laughs> แมงวันเกาะเป็นตัวอักษรอะไรบ้า
เออเออ
เอออ้าวเพราะฉะนั้นขอบคุณน้องลูกหยีนะเดี๋ยวเราเก็บไว้พิจารณานะครับขอบคุณน้องลูกหยีครับสวัสดีครับแล้วเราคิดถึงลูกหยีนะครับมาที่น้องส้มครับส้มครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้นะ ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
ส้มอยากจะคุยกับสามแยกปากหวานด้วยเวอร์ชันไหนครับ
สวัสดีครับ
เอาเวอร์ชันปกติก็พอค่ะ
อ๋อปกตินะปกติ
ครับครับแสดง
เอ้
นะ
ว่าคนคนอ้าว
ยน้องถ้าชอบปกติไม่ก็ไปฟังคลื่นอื่น
เออเอออ้าวอ้าว
เออโอ้
โอ้โห
โอ้เออ
สนุก
อะไรเนี่ยเขาคิดมาแทบ
เออ
พี่บ่าวขึ้นเลยนะ
ตายเดี๋ยวปัดแบดหน้าเลย
อ่างั้นงั้นคุยกับ next next ชุนนะ
พี่
อ่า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 
พี่เมาเลยพี่อารมณ์ไม่ดีนะเว้ย
เออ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 
อ่าอ่าอ่า
อ๋อค่ะ
ครับ
ฟังฟังพี่ไปหน่อยแล้วลองฝึกให้ให้ชิน
เออเออ
ไหนน้องลองเมาเฟเมาเฟ
อ๋อ
เมา
อ๋อไม่ไหว
นี่เห็นไหมน้องเป็นละ
โอ้ยใช่แล้วล่ะน้องเป็นแล้วล่ะ
เออเออ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะส้ม
อยาก อยากมีเทศกาลอะไรบอกพี่เฟ
ก็เทศกาลวันยิ้มแห่งชาติค่ะ
อืมยิ้มแห่งชาติยังไงเออ
ทำยังไงเล่นยังไงเล่นยังไง
ก็ปกติแล้วเวลาส่วนมากจะอารมณ์ดีก็จะยิ้มยิ้มส่วนมากจะมีถ้ายิ้มมากๆคนก็จะบอกว่าบ้าเลยอย่างไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออเออเออ
อ๋อยิ้มให้มันแหลกลานเลยใช่ไหม
เออก็ไม่เห็นจะบ้าสักหน่อยใช่ก็ยิ้มให้ถ้าเกิดอารมณ์ดีหรือว่าคิดเรื่องดีๆขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหน้องเขาเป็นคนดีเอาสกูสลดเลย
อ๋อแล้ว แล้วถ้าคนจะด่ากันนะ
อ่าจะด่าเหรอคะด่าก็ ปล่อยเข้าไปค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ด่าแบบยิ้มยิ้มเลย
ด่าก็ ด่าต้องยิ้มด้วยเออ
อ่าจะได้อารมณ์ดีกันอย่างเงี้ยค่ะหนูจะได้ถ้าเกิดมีเทศกาลนี้ขึ้นมาหนูจะได้พ้นจากคำว่าบ้าด้วย
อื ม อ๋อตอนนี้โดนอยู่โดนอยู่
อ๋อคือปกตินี่เรายิ้มอยู่ใช่ไหมฮะ
เหรอ
ใช่ไหมฮะ
นั่งหัวเราะอยู่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเห็น อ่าตุ๊กตุ๊กวิ่งผ่าน
ยิ้ม <laughs> ตุ๊กตุ๊กก็ชอบอ่ะโอ
<laughs> อย่างเงี้ย เออเห็นเอ่อหมาแบบว่าได้ขาไก่มาขา
้ เออ
อย่างเงี้ยเหรอฮะ
นี่ได้ได้ข่าวว่าไฟไหม้บ้านยังหัวเราะล่าเลย
เหรอฮะ
เหรอเหรอ
โอ้โหอุ่นจังเลย
โอ
เออ้ เอออารมณ์ดีดีดี
นี่ต้องบ้า
นะครับ
ดีดี
แน่ๆรับไว้พิจารณาไว้ให้
คิดในแง่ดีมาก
เออเออเออ
อ่าขอบคุณค่ะ
นะ
โอเคขอบคุณครับแล้วเราจะคิดถึงส้มครับสวัสดีครับ
ครับ แล้วเราจะคิดถึงส้มฮะ
เบื่อหมุนแจ็คแล้วกัน
ครับ มาแล้วอีกคนหนึ่งฮะ
เออ
อืม
มาแล้วครับแบงค์ครับแบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับแบงค์
สวัสดีครับแบงค์ต้อนรับแบงค์เข้าสู่สามแยกปากหวานนะครับ
ครับ
อ่ะเทศกาลอะไรแบงค์
ลังมุ้งลวดครับ
<laughs> นี่ original มากล้างมุ้งลวด
โห เทศกาลล้างมุ้งลวดว่ะ
คลาสสิกมาก
โอ้โ
โอ้ก็ดีนะดีนะเพราะว่า
ถามแบงก์ก่อนนี่ว่าจะเอาคุยเวอร์ชั่นไหนให้มัน
ห
เออ
ชัดๆนี่
เออ
ให้มันชัดๆหน่อย เอาเวอร์ชั่นไหน เอาแบบไหน
เอา แล้วแต่น้าก็ได้ครับ
แล้วแต่นะเออ
เออเออแล้วแต่นะเทศกาลแล้วแต่นะเลย
แล้วแต่นะเลย
ภาษาแล้วแต่นะ
โอ้ปั้นมาตั้งหลายดอกไม่มันไม่เลือกสักอันเลยเว้ยให้
เออ เออ
ลำบากแล้วกัน ขอพี่พักอ้วกแป๊บนึง
เออ